ก็สบายดีจ้ะค่ะ สวัสดีทุกคน ถ้าไกลและไกลว่าจุดใดในโลกนี้ก็กลับสบายดีนะจ๊ะค่ะ นี่จะมีอ้ายเพิ่นพี่น้องอ้ายเพิ่นในบ้านเนาะ เพิ่นจะมาขอสถานที่อันถ่ายเพลงบริเวณแถวอันทุ่งนาบ้านนางเนี่ยพี่น้อง บ่าวเจพามานะจ๊ะค่ะนะ เพิ่นเคยมาถ่ายอยู่นี่ เป็นเทื่อนี้ก็เป็นอาจจะเป็นรอบที่สองแล้วพี่น้อง ผลงานเพิ่นออกเพลงมาเนาะ ว่าเป็นเพลงอหย่างไปติดตามเบิ่งพี่น้องไปถ่ายเบื้องหลังเบิ่ง แต่ว่าขออนุญาตไปแล้วว่าถ่ายเบื้องหลังโอเคอหย่างได้ได้จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องหลังกันพี่น้องเบื้องไล เบื้องไลเบื้องหลังการถ่ายทำจ้ะค่ะ เบิ่งอัน นักร้องเขาสิ มาขอยืมสถานที่ ถ่ายมิวสิกเพลงนะคะ
ขอบใจเด้อเจ้อัมราที่ให้สถานที่อีกแล้ว
โดยจ้าด้วยความยินดี นี่ละจ้านักร้องบ้านเฮาก็ได้จ้า
เออขอมกขอบใจเด้อเจ้ ของ เจ้อำมาลา FC อำมาลาทุกทุกคนมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายลิปซิงเพลงใหม่เนาะ
โดย
ของอันเพลงคู่ กับหลานเนาะแล้วก็กับลุงลุงกับหลานนั่นแหละความหมายว่าเพลงนี้ก็ฝากแน่ก็
โดย โดย โดย
สิปล่อยในไวๆนะบ่เกินวันที่15 16
เนาะ
คิดว่าถ้าแล้วไว้
ถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวอำมาลาจะอันแชร์ลง
คิดว่าไวๆนี่
หลังบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเพลงหยังเนาะของเพิ่นจะปล่อยออกมาเนาะ
ไวๆนี่บ่มีของบอก
ฮักบ่าวรุ่น เอ้ย
หักสาวรุ่นน้อง
ฮักสาวรุ่นน้อง
โดย
ตื่นตุ้นมาก ฮักสาวรุ่นน้อง
เดี๋ยวสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออฮักสาวรุ่นน้อง
มือกล้องก็จะเป็นบ่าวเกาะนะคะบ่าวเกาะหลายคนก็อาจจะรู้จักเพิ่นเนาะ
มื้อนี้มา มื้อนี้มาเยี่ยมถิ่นอันแกอำมาลามื้อนี้
โดยด้วยความยินดี
ลิปซิ่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
โดย
บ้านเพิ่นผู้ใหญ่บ้านก็รอ
สปอนเซอร์ของไผ
<laughs> พยาบาลก็รอ
ผู้ใหญ่บ้านยังหนุ่มยังหล่อเด้อผู้ใหญ่บ้านบ้านเพิ่น
นี่อะไรเยอะ แต่งให้เตี้ย
มากินแกงเห็ดละโงกได้เบิดแล้ว
ถวายวัด
โอ้ย เมื่อเช้านี่ตื่นมาแล้วลงไปหาแถววัดน่ะแล้วเลิกแกงให้ยาพ่อ <laughs> แกงให้ยาพ่อแล้วก็มา
แถวนี้เฮ็ดหลายได้บ้านนั้นเอื้อยครับอยู่ทางหลังมันเป็นป่าเนาะ
แม่นลงไปนี่นี่ทางนี้
เฮ็ดที่เบื่อ ลุ่มซะ
ว้าวไปว่าละเฮ็ดที่เบื่อ
ขอบใจนะเอ้ยสิเอาเฮ็ดมาผ่า
<laughs>
เฮ็ดหลายบ้านเรา ยืมของเมียได้อันนี้ก็ได้
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่ง ปัด
นี่เบิ่งเบิ่งหนา
ตอน
ลุงกับหลานแต่งหน้าให้กัน
อ้ายเพิ่น ปล่อยออกมานะจ๊ะ
ตลอดไป
เอาไว้ให้ไพ่อย่างห้องเนาะ
จากได้ก็ให้อันปังๆเด้อ
ไปห้องน้องเขาจะ ดังกันละสาธุ
ปล่อยออกมากัน100 ล้านวิวเลย
ทักเล็กซูนออก
หน้ากำลังสิเกิดไปตัดคุ้มกำเนิดแล้วนะ
เลขศูนย์หอกยังรู้ดีอยู่ได้10 ล้านก็โอเคแล้วได้
100 ล้านมันเล็กซูนขาดครึ่ง
ก็ยังโอเคอยู่ ฝากติดตามมึงกันเด้อพี่น้องรอถ่าติดตามมึง กำลังงานที่เขา
เซอร์ไพรส์เลยได้เพลงนี่เซอร์ไพรส์เลย
โดยพี่น้องตอนนี้ก็จะถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเดี๋ยวสิอำนาจสิแซ่ลงหลังบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นเพลงหยังเนาะว่าจังใดอิหยังยังไงเนาะจ้ะ
ขอมกอีกทีหนึ่งขอบใจอีกทีหนึ่งเด้อ
วาลินไอเตี้ย
แล้วเตี้ย
มักสาวรุ่นน้องกะ
มีคือมีอยู่
ต้องสี่สเปรย์แล้วนะเตรียมจะมาพึ่งผมมึงนะ
สมมาถ่ายกับวิวในนี่อยู่เด้อ ใส่เสื้อดำแล้วก็ใส่ผ้าตะโล
แม่มันก็จะมีสองสาม location อยู่
วิวลูกทุ่ง
มันมีดอกจำปอกจำปาเนาะ มีอะไรอยู่
มีแต่ดอกจำปี <laughs> หลังบ้านมีแต่ดอกจำปี อันนี้คือเบื้องหลังเด้อพี่น้องเบื้องหลัง การถ่ายทำของเพิ่นนะจ๊ะ
เป็นทางผู้กำกับเป็นทาง
เพลง 100 ล้านวิว
ผู้กำกับกับบ่าวเจบ่แม่นไผใกล้ดอกไกลดอกพี่น้องเอ้ย
ผู้กำกับทั้งเป็นอันเน็ก
บ้านในบ้านนี่แหละ
บ่มีล่ะ
มึงบ่มีมึงบ่ได้เจ็บ
ถามว่าเขาใส่สินอยู่บ่ว่าสิ
ยืมสินบ่เจนเนี่ย
มีเด้อเตี้ย
เนาะ วิวอยู่กับท่อมแบบนี้อยู่ทุ่งนาจะต้องใส่สินมี
ยืมสินบ่เจ
จะโอเค
สินเอาสินมึงมาไปเจ๊
บ่มีบ่เสร็จมีร้อย
มีสินมีแม่
ได้แล้วเขามานุ่งอันนี้ซื่อ
เดี๋ยว
ไปเอาบ่ เอ้อเอาบ่
เอาแล้วฉันจังสาว
ไปเบิ่งก่อนคันบอกกัน
แต่ได้เพลงกันเนาะ
คันได้เด้อ
เออก็ช่วยกันคิด บ่ปันเฮายืนจังใส่
ว่า มันบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องเพื่อสิได้แต่ละท่อนเนาะ
หนึ่งเขาซัก
เพื่อไปตัดไปต่อ
สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องหยอกเล่นซื่อๆดอกอายขอเพียงหัวใจ ฮักแท้ ก็พอ
ไม่ถือลูกศิษย์
อย่าอายเด้อล่ะ ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกน้อง
ก็บางน้อย
มันเทกะดอกมีแฟนรุ่น ใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาว รุ่นน้อง
อยากเล่นกล้องนะนี่นะ
สวดสวด
พูดมันว่าเขาสร้างภาพ จะได้ บายบายมันเห็นโทรศัพท์นะ
ลงกูลงเอง
ที่ซื้อมาให้มันส่งที่ใน เคมันครอบได้ เคมันขับพวกไอดีเชื่อ
มาเห็นเนื้อทองผู้สาวรุ่นน้องสง่าบาดใจ
ปากหวานแท้เด้นอสายอีลาลวดลายบ่ธรรมดา เที่ยวหาหยอกผู้สาวแบบนี้มาหลายละพี่น้องว่า
อย่าหาเว้าจังสันน้องลาคนแบบบักอายฮักเดียวใจ เดียว
น้องยันเสียใจยันบ่าวรุ่นอายปากหวานใจ เข้ม
รุ่นนี้บ่มีเว้าเล่นสี่ห้องหัวใจจัดเต็มน้องลา จงได้เสื่อใจหากกับรุ่นอายสบายอุลา
ให้เสือได้สำได้ละว่าถ้าหักแล้วจะบ่เสียใจ
หากบ่าวรุ่นอายเจ้าสิสบายน้อง ลา หนึ่งเขาซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องยกเล่นซื่อๆดอกอายขอเพียงหัวใจ ฮักแท้ ก็พอ
อย่าอายเด้อลา ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกน้องมันเทกั ดออีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาว รุ่นน้อง
กินสัตว์เลย
ฮักบ่าวรุ่นอายเจ้าสิสบายน้อง ลา หนึ่งเขาซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องหยอกลิ้นซื่อๆดอกอายขอเพียงหัวใจ ฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อลา ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกหนอมันเทกะดอมีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาว รุ่นน้อง
อันนี้มันจะมีท่อนตัวที่ว่าอันนั้นแหละฮักเจ้าตลอด
ผู้กำกับก็เริ่มเมาหากแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวยงาม
สวด
FC เจ้อัมรา FC นางลอยเด้อ
โดยจะได้กระผากติดตามเพิ่นนี่เด้อพี่น้อง
ติดตามเพลงนี้แน่
ติดตามผลงานเพลงเด้อพี่น้อง
โดย
เดี๋ยวสิ
สาวรุ่นน้องเลยเนาะ
กำลังหอบกองถ่ายพี่น้อง หอบกองถ่ายหาสถานที่แต่ละสถานที่ ว่าหม่องใดโอเคหม่องใดเหมาะเจาะนะจ๊ะ
โอ้โห อาร์ตน่ะจะเพลงเลยบริถ่ายจักเทื่อเพลงใหม่มาเรื่อยๆ
แม่นตัวนี้มันตั้งอกตั้งใจมาแท้
หักเพลงก่อนก็บ่พอเลย
อยากได้วิวอันข้างหลังเ
แป๊บนึงเด้อแป๊บ
เริ่มละ
ป็นตูบนะพี่น้องเป็น
นึงเด้อ ขอปรับแสงปรับหยังก่อน
กระท่อม
เพราะว่า แสงมัน คนละสภาพแสง
งั้นเตี้ยดอกหักเลยเฮ้ย
ดีโฟกัส
อย่างหัดผมก็อึดอึด
เว้ยเวทตีนสินหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค
โดยมุมไกลมุมไกลมุมนี้แล้วก็มุมไกลๆเข้ามาหน่อยนึง
เส้นมึงไงเส้นมึง โอเคโอเค
ดึงมาเออ
มีปัญหา
เตเตียว
นุ่งสุด
โอเค โอเคพร้อม โอเค
เปิดได้ใช่วะ
หมดแล้ว
3 2 1
ถือไปหาชิแตกด้วย
เบื้องหลัง เบื้องหลังเน็ตก็บ่มา
มันมีการ
ไปลองมันแล้วอ่ะ
<laughs> บักเจมันก็มากับมันดีๆถูกว่ายังไปวนกินมักแตงอยู่โว้ย
ผู้กำกับเหมือนเรามันแตงครับ
มักแตงอีหวานกินรถ
นั่นหลักเอามาเพื่อนี่
สร้างมัน
ยังไปวนกินอยู่มากับเขาให้มันแล้วก่อนตัว
ผู้กำกับ
ผู้กำกับกับข้ากิน
หิวเข่าวมาแจ้งบันบ่าย
บ่เฮาของกระตือนมาเดี๋ยว
ข่อยนี่คือสีบ่ได้ แต่ข่อยจะแสดง ข่อยละอาย
เนาะ
ขนาดคือจะถ่ายคลิปของข่อยมันยังละอายเนี่ยแหละเขากล้อง แต่ได้ถ่ายคลิปตัวเอง
มาเห็นเนื้อทองผู้สาวรุ่นน้องสง่ามบาดใจ
ปากหวานแท้เด้นอสายอีลาลวดลายบ่ธรรมดา เที่ยวหาโยกผู้สาวแบบนี้มาหลายละพี่น้องว่า
อย่าหาเว้าจังสันน้องลา คนแบบบักอายฮักเดียวใจ เดียว
น้องยันเสียใจยานบ่าวรุ่นอายปากหวานใจ แข็ง
รุ่นนี้บ่มีเว้าเล่นสี่ห้องหัวใจ จัดเต็มน้องลา จงได้เสื้อใจหากกับรุ่นอายสบายอุลา
ให้เสียได้สำได้ละว่าถ้าหักแล้วจะบ่เสียใจ
หากบ่าวรุ่นอาย เจ้าสิสบายน้อง ลา นึ่งข้าวซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องยกลิ้นซื่อๆดอกอาย ขอเพียงหัวใจฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อล่ะ ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกน้อมันเทกะดออีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาวรุ่นน้อง ฮักบ่าวรุ่นอ้าย เจ้าสิสบายน้องลา นึ่งข้าวซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องยกลิ้นซื่อๆดอกอาย ขอเพียงหัวใจฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อล่ะ ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกหนอมันเทกะดออีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาวรุ่นน้อง
สิใส่กล้องไปทางใดพี่น้องฮู้บ่ นู่นจ้า มุมนั้นเพิ่นสิเอามุมนั้น
อยู่คนละโซน ได้
เคยเห็นตะกล่องตกน้ำอยู่บ่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แต่มันก็บ่ได้ใกล้กับ มันพอดีเพียงกับอันนี้หน้าแข้ง
โอ้ยตรงนี้ได้แสงดีลี
งามเด้
หมอแต่ว่าแสง
แสงงามอีหลีเหรอ
แน่แต่ว่าแล้วคือความหมายว่าเฮากับแบบว่าเฮา
ถ่ายพวกพลมบ่มานี่เคย
เอาติด
เคยไปขัดก็แล้ว
จ้างกูกำกับเดี๋ยว
โอ้มึงกะสินะมึงกะสินั่นนี่แหละ
กูบ่เคยเห็นหมู่นะเฮ็ดตัวเองนะคือ
อ่ะมุมนี้มันได้แสงได้แล้วเบิ่งกล่องกู นะ
กล้องโทรศัพท์เฮานะมันง่าย
งามเลยเฮ้ย
มันง่ายแบบว่าแสงมันงาม มันมีระบบออโต้ งามอยู่เด้
เออเข้าปาก
มาบางนี่ละมันได้ยอดวิวหลายใช่มีเพลง เพิ่นก็เลยมาขอยืม
เนาะ วิวปังปัน
เพิ่นก็เลยมา
มึงนะเตี้ย
แล้วเคยมาถ่ายบ่
ขอยืม มาถ่ายตอนนั้นรถแห่
เพลงหยัง
มันบ่ได้พอใจมันบ่ได้เต็มใจ
เด้
เออ
รถแห่ผ้าป่าเพลงอัน
มันเฮ็ดให้กูนะเดี๋ยว บ่เคยเห็นหมู่
เพลงหยัง
เรื่องที่
เออ
เพลงตัวนั้นน่ะจังหวะมัน
ได้สิเข้าเบิ่งเบิ่งแต่ตั้งแต่เราเอาลงพุ่นน่ะเขาบ่ได้เข้าเบิ่ง
ได้เพลงตัวนั้นน่ะจังหวะมันแบบโจ๊ะๆแบบเต้นนำได้
อืม คนก็หลายเนาะ
แม่น
เออบ่
หยังซ่องปลาลิบปลาลิบ
มา
โอ้ตำบักหุ่งมาตั้งสนิเลยนี่
แบบว่าเฮาก็จังว่าแบบ
โอเคเนาะ
แม่งไทยในหน้าเหงาหนึ่งเลยนะ
เอาโต๊ะมาตั้งแล้วกับกล้องปิ้นมานี่ตำบักหุ่งอีก
ธรรมชาติแบบเพิ่นใส่น้ำความหมายว่ามัน
พอในหน้าเหงาหนึ่ง
บ่แม่นงามธรรมดาเราดูได้เจ้าของสวนเจ้าของไร่
โอ้ยดูสักผัก
เป็นบางเทื่อบางข้ามึงบักควาย
ตัวเองเฮ็ดตายกิมซื้อแล้วนอกจากกับผู้อื่น
เครื่องนะเครื่องเสียงเฮาเจ๊
เสียง
ใครกินอะไรก็อยากฟัง
เสียงเสียงอยู่เนาะ
นี่นะให้มันเห็นอันนี้เล่าอันนี้
โอเค
9,300
โทรศัพท์เหรอ
ไปเข้าไปหาเห็ด
เอาเฮ็ดละงอกกันได้นะอันนี้
อย่าคึงได้บอกแล้วในย่ออย่าให้เราคึง
บาดมุมนี่แจ้งอันนี้เหรอใส
วิวดีเนาะ
มาเห็นเนื้อทองผู้สาวรุ่นน้องสง่ามบาดใจ
อยากแก้
ปากหวานแต่เด้
ต้อง
แต่นอสาว
ว่าดังจัง
อีลาลวดลายบ่ธรรมดา
เขาไม่ได้ยินเนี่ย
เที่ยวหาหยอกผู้สาวแบบนี้มาหลายละพี่น้อง
อันนี้คือ
ว่า
อย่าหาเว้า
โลเคชั่นแคมป์น้อง
จังสันน้องลา คนแบบอย่างอายฮักเดียวใจ เดียว
น้องย่านเสียใจย่านบ่าวรุ่นอายปากหวานใจ แข็ง
รุ่นนี้บ่มีเว้าเล่นสี่ห้องหัวใจจัดเต็มน้องลา จงได้เสื่อใจหากกับรุ่นอายสบายอุลา
เสือได้สำได้ละว่าถ้าหากแล้วจะบ่เสี
อยากกระดุกกระดิกไรลูกเอ้ย
ยใ
ฮักบ่าวรุ่นอ้าย เจ้าสิสบายน้องลา นึ่งข้าวซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องหยอกเล่นซื่อๆดอกอ้าย ขอเพียงหัวใจฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อลา ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องทอ
คำเว้าซื่อๆดอกน้อง มันเท่กะดอ อีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยว สองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตาย ฮักสาวรุ่นน้อง
กำลังตึง กำลังตึง กำลังจริงจัง จริงจังให้เขาอยู่ ถ้าคนงามเดี๋ยวมานี่นะ
ฮักบ่าวรุ่นอ้าย เจ้าสิสบายน้องลา นึ่งข้าวซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องหยอกเล่นซื่อๆดอกอ้าย ขอเพียงหัวใจฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อลา ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้องทอ
คำเว้าซื่อๆดอกน้อง มันเท่กะดอ อีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยว สองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตาย ฮักสาวรุ่นน้อง
หลัง กำลังถ่ายรูป
หนึ่ง สอง
คักบ่
คัก คัก คัก
แอ็ก ไอแอ็ก
เฮ็ดย่อๆ แม่นสูงบ้านบ่คือ
ย่านบาด
โอ้ย พอแล้ว
ลา ถ้าเขาว่ามีแฟนรุ่นน้อง
มาเอาวิวนะน้อง มาเอาวิวอัน
วิวดอกไม้
หลังบ้านเป็นเถียงพ่อใหญ่เลินจ้ะ
อายุบ่เกี่ยว สองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาวรุ่นน้อง
โอเค
ส วด
กูอายเด้ บ่มีจักโตเลยมีแต่บัตรซี
มาเห็นเนื้อทองผู้สาวรุ่นน้องสง่ามบาดใจ
ปากหวานแท้เด้น้องสาวอีลาลวดลายบ่ธรรมดา เที่ยวหาอย่าออบผู้สาวแบบนี้มาหลายละพี่น้องว่า
อย่าหาเว้าจังสันน้องลา คนแบบบักอายฮักเดียวใจเดียว นี้เว้าเล่นสี่ห้องหัวใจ จัดเต็มน้องลา จงได้เสื้อใจหากจับรุ่นอายสบายอุลา
ให้เสือได้สำได้ละ
บ่าวรุ่นอายเจ้าสิสบายน้องลา หนึ่งเท่าซักผ้า สิจ้างแม่บ้านมาเฮ็ดให้
น้องอยากได้มือถือ
สิเอาซัมซุงหรือไอโฟนรุ่นใหม่
น้องอยากเล่นซื่อๆดอกอายขอเพียงหัวใจ ฮักแท้ก็พอ
อย่าอายเด้อลา ถ้าหากว่ามีแฟนรุ่นน้องพอ
คำเว้าซื่อๆดอกหนอมันเทกะดออีแฟนรุ่นใหญ่ อายุบ่เกี่ยวสองคนเฮาฮักกันด้วยใจ
อ้ายสิฮักเจ้าตลอดไป ฮักจนตายฮักสาวรุ่นน้อง
เป็นแล้วจ้าหลักการถ่ายทำมื้อนี้ของอ้ายเพิ่นนะจ้าเนาะ
แม่นก็ขอมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อสำหรับ
โด
สถานที่หรือว่า location เนาะในสถานที่ของเจ้อัมราแล้วก็ของช่องของนางลอย
ย โดย โดย
ดีเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ขอมกขอบใจอีหลีก็ฝากติดตามด้วยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มาถ่ายลิปซิงอยู่สถานที่ของเพิ่นนี่ก็เป็นเพลงที่สองแล้วได้มาถ่ายอยู่นี่เนาะว่าหันกับเมียมักตี้
เพลงที่ อ๋อเมียมักตี้เนาะ
แล้วก็ขอมกขอบใจเด้อเจ้อัมราเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนนะครอบครัวให้อยู่ดีมีแฮง
โดย โดย
ให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคน
โดยเช่นกันอ้าย จังได๋ก็ฝาก ถ้าเบิ่งนี่เนาะ ฝากเข้าไปติดตามเพิ่น ถ้าไปฟังเพลงของอ้ายลาวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าโอเคหรือบ่โอเค เด้อ แสงคำสตูดิโอเด้อจ้ะ
คำว่าสตูดิโอเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
โดย เดี๋ยวก็ปล่อยออกเร็วๆ นี่เนาะ
ก็ขอมกขอบใจก็แก้วเนาะ สร้างภาพอีก
ขอบใจ
โดย
ขอบใจทาง
โดย
ตัดต่อทุก
โดย ด้วยความยินดีจ้า
ขอบใจเจเซนผู้กำกับ
ฝากติดตาม
บ่าวเจคนหล่อ
ฝากติดตาม
บ่าวเจ เออ บ่าวเจคนโก้
หากินนำคนโง่
โอ้ย ติดตามบ่อยากคบเด้อ